ลำดับพี่น้องบ่งบอกตัวตนจริงหรือ
ได้ไปอ่านทฤษฎีของแอดเลอร์นักจิตวิทยาชาวออสเตรียมานะคะ แล้วก็ลองมานึกดูกับลูกเรา
มีครบทุกลำดับเลยค่ะ ทั้งคนโตคนกลางแล้วก็คนเล็ก
เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟังกัน แล้วก็ลองคิดดูนะคะว่าคุณอยู่ลำดับไหนแล้วเหมือนกับที่ทฤษฎีบอกไหม
คนโตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดีก็ดีใจหาย แต่ถ้าร้ายก็ร้ายสุดขั้ว
ไปทางด้านดีหรือด้านร้ายเนี่ยก็อยู่กับที่ว่าพ่อแม่เลี้ยงยังไงด้วยนะคะ
คือถ้าหากพ่อแม่เนี่ยได้บิ้วไว้ก่อนว่าเนี่ยอีกไม่นานนะ เราจะได้เป็นพี่นะ
รู้จักแบ่งปันเวลาไว้ล่วงหน้า แล้วก็บอกคนพี่เสมอว่าเนี่ยยังไงพ่อแม่เนี่ยก็ยังรักหนูไม่เปลี่ยนแปลงนะลูก
ด้านดีของคนพี่ก็จะเกิดขึ้น
ด้านดีของคนโตก็คือรู้จักแบ่งปันมีความรับผิดชอบ แล้วก็รู้จักปกป้องนะคะ แล้วเขายังเชื่อมั่นในตนเองด้วย สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆได้
แต่ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้บิ้วมาก่อนว่าหนูกำลังจะมีน้อง มาถึงเนี่ยก็จะมาติเตียนคนโตว่า เอ๊ะ อย่ามายุ่งกับแม่ได้ไหมแม่กำลังเลี้ยงน้องอยู่
เอะอะอะไรก็ต้องให้น้องก่อน คนโตทำไมไม่โตสักที
แบบนี้เนี่ยด้านร้ายของคนโตเนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะคะ
ด้านร้ายของคนโตที่ว่าก็คือเขาจะอิจฉาน้องค่ะ แล้วเขาก็จะเกลียดคนอื่นได้ง่าย แถมยังเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจสุดๆด้วยค่ะ
มาถึงตอนนี้คุณพ่อคุณแม่รู้นะคะ ว่าต้องทำยังไงถ้าจะมีน้องคนต่อไป
สำหรับคนกลาง คนกลางเนี่ยก็ดูผ่อนคลายสบายๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการการยอมรับค่ะ
เพราะประสบการณ์จากการเลี้ยงคนโตก็เลยทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มผ่อนคลายเริ่มชิลมากขึ้นในการเลี้ยงคนที่สอง
มันก็ส่งผลทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีตามทฤษฎีของแอดเลอร์นะคะหากคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงตามสบาย ปล่อยให้ลูกได้มีความคิดเป็นของตัวเอง เลี้ยงอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็สอนให้รู้จักการแบ่งปัน ด้านดีของคนกลางก็จะเกิดขึ้น
ด้านดีของคนกลางก็คือเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็รู้จักยืดหยุ่น มีความทะเยอทะยานค่ะ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายมาก แล้วเขายังไม่หยุดในการพัฒนาตัวเองด้วย
แต่หากว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยง ให้เขาเป็นคนรองเสมอ เอะอะอะไรพี่คนโตก็ดีกว่าเก่งกว่า ให้ความสำคัญกับคนเล็ก ส่วนคนกลางก็ดูแลตัวเองนะจ๊ะ แบบนี้ตัวร้ายผุดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ด้านร้ายของคนกลางก็คือเขาจะรู้สึกอคติพี่น้องค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ พยายามเอาชนะคนโตอยู่ตลอดเวลา แถมยังวางท่าใส่คนเล็กอีกด้วย มันก็จะไม่ happy นะคะ family นี้
ว้ามาดูคนสุดท้องกันบ้าง
เขาว่าคนสุดท้องเนี่ยจะนับถือแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เป็นนะคะ แต่อาจจะนำไปสู่นิสัยชอบเอาแต่ใจ
เพราะคนเล็กนะคะ ก็จะมีคนเอาอกเอาใจเยอะแยะมากมาย พ่อแม่ก็ถือว่าเป็นลำดับสุดท้ายแล้วอะความรักใส่ไปเต็ม max เลย
แบบนี้จะส่งผลถึงนิสัยลูกคนเล็กแน่นอน
หากคุณพ่อคุณแม่ดูแลเขาในฐานะเด็กอายุน้อย ต้องสอนให้เขาให้เกียรติพี่ๆนะคะ
ตามใจได้แต่ไม่ให้ทุกอย่างนะคะ
ต้องอยู่ภายใต้ความจำเป็นและอธิบายเขาด้วยเหตุผลเสมอค่ะว่าทำไมถึงต้องขัดใจ
แบบนี้ด้านดีของคนสุดท้องก็จะบังเกิดค่ะ เขาจะมีความเคารพต่อพี่ๆ และเขาจะมีสัมมาคารวะค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่ขี้อิจฉาน่ารักมาก
แต่หากคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงแบบตามใจมากอะไหนๆคนสุดท้ายและจัดไปเต็ม max ตามใจทุกอย่างพี่ๆห้ามขัด
ด้านร้ายของน้องคนเล็กก็ผุดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นั่นคือเขาจะเอาแต่ใจ มากๆอ้อล้อเก่งค่ะ เวลาอยากได้อะไรก็จะเข้าหาผู้ใหญ่เก่งมากพอถูกตามใจมากๆ ก็จะเอาแต่พึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาเลยไม่ยอมโตเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ใครอยู่ลำดับไหนโดนบ้างไหมคะ
ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความรักนะคะ รักอย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัตินะคะ แล้วก็พร้อมเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ความแตกต่างของเขาให้มากนะคะ หากเด็กๆ ได้รับการสั่งสอนแล้วก็ดูแลอย่างถูกวิธี รับรองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนลำดับไหนเขาก็จะอยู่รอดในสังคม แล้วก็เป็นคนดีมีคุณภาพด้วยค่ะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบเลยค่ะ ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด repost ให้บ้านนี้ด้วยนะ